ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสาม เจ้าของร้านยูโดฟุไม่มีโอกาสทราบ เขาจะได้พบคุณหนูไซโตะจากเรื่องเล่าของบรรพบุรุษ ฟังว่า แม้แต่บรรพบุรุษของเขาก็ไม่รู้จักชื่อของคุณหนูไซโตะ รู้เพียงนามสกุลของเธอคือไซโตะ ไซโตะเป็นนามสกุลชนชั้นสูงของญี่ปุ่น ไม่สามารถสืบหาที่มาที่ไปของเธอได้ ลินหวานเออรับประทานยูโดฟุจนหมดชาม ชำระเงิน และเดินสะพายเป้ออกจากร้านอย่างมีความสุข เธอยังคงเดินทางต่อไปยังวัดคินคาคุจิ แต่ความสนใจของเธอจดจ่ออยู่กับร้านค้าโดยรอบ ลินหวานเออพักอาศัยในญี่ปุ่นเป็นเวลานาน จนกระทั่งต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่อยจากไป ระหว่างอยู่เกียวโต เธอเป็นที่รู้จักในนามคุณหนูไซโตะผู้ใจบุญ ญี่ปุ่นเพิ่งผ่านการปฏิรูปเมจิจากประเทศเกษตรกรรมไปสู่ประเทศอุตสาหกรรม ลัทธิทหารอยู่ในช่วงเริ่มต้น ยังไม่แพร่หลายไปทั่วประเทศ สมัยนั้น คนส่วนใหญ่ในเกียวโตอยู่ด้วยความยากจนข้นแค้น ร้านค้าและเจ้าของร้านเล็กๆจำนวนมากได้รับประโยชน์จากความมีน้ำใจของหลินหวานเออในระดับที่แตกต่างกันไป หลินหวานเออรู้สึกประหลาดใจที่ร้านค้าเหล่านี้ยังคงเปิดอยู่จนถึงทุกวันนี้ มีร้านซูชิอายุ สองร้อย ปี ร้านเทมปุระที่มีประวัติยาวนาน สามร้อย ปี ยังมีร้านเสื้อผ้าและชุดกิโมโนหลายร้านสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ส่วนสาเหตุ เพราะเหตุใดแบรนด์เก่าแก่อายุหลายร้อยปียังคงดำรงอยู่ ส่วนใหญ่เพราะประเทศนี้แทบจะไม่เคยถูกรุกรานจากการล่าอาณานิคมจากศัตรูต่างประเทศ ถึงแม้พวกเขาจะสร้างหายนะไปทั่วเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่สุดท้าย พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศรอดพ้นจากหายนะของสงคราม ทำให้แบรนด์เก่าแก่เหล่านี้ยังคงอยู่รอด ลินหวานเออเป็นราวเด็กนักเรียนหญิงมัธยมปลายตัวน้อย หนีเรียนจากโอซาก้าเพื่อมาท่องเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ ขณะเธอตระเวนไปตามท้องถนนในเกียวโต อันเฉิงชีในวัดคินคาคุจิไม่ทราบความเคลื่อนไหวของเธอแม้แต่น้อย นับตั้งแต่เธอแซงตายเพื่อหลบหนี หลังผ่านไปยาวนานหลายปี เธอซ่อนตัววางแผนลับๆ ไม่เคยคาดคิดตนเองจะถูกเปิดโปง ยี่สิบ นาทีก่อนลินหวานเออจะมาถึงเกียวโต ถังซื่อไห่เดินทางไปถึงวัดคินคาคุจิพบกับอันเฉิงชี อันเฉิงชีพอใจกับแผนการของเขามาก กล่าวชมเชย ซื่อไห่ ความสำเร็จครั้งนี้ขาดคุณไม่ได้ รบกวนคุณต้องลำบาก อยู่พักผ่อนให้สบายอยู่ที่นี่ ครอบครัวสามคนของเซียวชูรันเดินทางออกจากประเทศจีน ยิ่งไปกว่านั้น แรงบันดาลใจฉับพลันของเซียวชูรันสามารถขจัดความเสี่ยงของเซียวฉางคุณและมาลันหมดสิ้นไป สำหรับอันเฉิงชี นี่เป็นสถานการณ์ดีที่สุด ถังซื่อหายพูดด้วยอารมณ์สะเทือนใจ นายน้อยคงเสียใจมากกับการจากไปของเธอ ไม่ทราบต้องใช้เวลานานเพียงใดกว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อันเฉิงชีพยักหน้า ถอนหายใจพูดว่า แม้ครอบครัวเซียวทั้งสามจะจากไป และฉันทราบเฉินเออคงต้องเจ็บปวดมากเวลานี้ ไม่เช่นนั้นคงไม่ขอความช่วยเหลือจากหลี่ยาหลินรวดเร็วเพียงนี้ เขาย่อมต้องการตามหาเซียวชูรันให้พบโดยเร็วที่สุด เมื่อพูดถึงจุดนี้ ภายในใจเธอรู้สึกกังวล ท้ายที่สุด เจตนาของเธอไม่ต้องการลอบบงการชีวิตของเย่เฉิน หรือควบคุมเขาในฐานะแม่ เธอพยายามสุดความสามารถเพื่อให้เซียวชูรันจากไปเพราะความก้าวหน้าในการบ่มเพาะของเย่เฉินเชื่องช้าเกินไป ตราบเขาไม่อาจเปิดนีหวานกงสำเร็จ สิ่งนี้หมายถึงกำแพงที่ไม่อาจข้ามผ่านระหว่างเขากับอูเฟยเยี่ยน ทั้งอูเฟยเยี่ยนและเมิ่งฉางเซิงในเทือกเขาซื้อว่านคงไม่ให้เวลาเย่เฉินมากนัก หากไม่สามารถปรับปรุงการบ่มเพาะของตนเอง แผนการแก้แค้นทั้งหมดของเขาคงต้องล้มเหลว เพราะเหตุนี้ เธอถึงกับเตรียมใจรับความขุ่นเคืองจากเย่เฉินในอนาคต เธออดทนต่อความอัปยศอดสูมายาวนาน ยี่สิบ ปี เพียงเพื่อสร้างโอกาสให้เย่เฉิน และขจัดอุปสรรคทั้งหมด ต่อให้ตัวตนของตนเองถูกเปิดเผยก็คุ้ม เธอได้แต่ทอดถอนใจ ในอนาคตเมื่อพบเฉินเอ๋อ เขาจะต้องทราบฉันอยู่เบื้องหลังทุกเรื่อง ไม่ทราบจะโกรธเคืองฉันบ้างไหม ถังซื่อหายกล่าวด้วยความเคารพ ฮูหยิน เพื่อสถานการณ์โดยรวม ฉันมั่นใจนายน้อยจะเข้าใจเจตนาดีของท่าน บทที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ อันเฉิงชีพยักหน้า เช็ดน้ำตาที่หางตาอย่างเงียบงันก่อนจะฝืนยิ้ม พูดว่า อูเฟยเยี่ยนคิดมาตลอดฉันยังไม่ตาย บางทีฉันอาจไม่มีชีวิตอยู่เห็นวันที่เฉินเออได้รับชัยชนะ หากเป็นเช่นนั้นจริง ระหว่างคุณกับพี่สาวซุน หากใครยังรอดชีวิตต้องไปหาเฉินเออ บอกเล่าความจริงทั้งหมดให้เขาฟัง ขอเพียงเขาสามารถหัวเราะเป็นคนสุดท้าย ไม่สำคัญเขาจะตำหนิฉัน เกลียดชังฉัน หรือไม่เข้าใจฉัน ฉันแค่ต้องการให้เขาทราบ ตลอดหลายปีนี้เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เวลานี้ ในวิหารใหญ่ที่ปิดสนิทของวัดคินคาคุจิ อาจารย์คงอินผู้เฒ่ากำลังนั่งขัดสมาธิบนเบาะนั่งพร้อมศิษย์โดดเด่นที่สุดหลายคน รับฟังคำบรรยายธรรมจากอาจารย์จิงชิง จิงชิงทราบ วัดคินคาคุจิของคงอินปิดบูรณะเป็นประโยชน์ต่ออันเฉิงชีมาก ท่านจึงถ่ายทอดธรรมะที่ลึกซึ้งอย่างตั้งใจ ทั้งสองเป็นเหมือนเพื่อนต่างวัยที่คบมายาวนานหลายปี แต่ละวันพูดคุยด้วยความยินดี ไม่เพียงคงอินได้แรงบันดาลใจลึกซึ้งจากจิงชิง จิงชิงก็ให้ความจริงใจต่อคงอิน ยังช่วยขัดเกลาจิตวิญญาณของตนเองให้บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น อาจกล่าวได้ว่าทั้งสองฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ร่วมกัน ศิษย์ของคงอินก็ได้รับประโยชน์มหาศาลจากการบรรยายธรรมครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม อาจารย์คงอินอายุมากและสุขภาพไม่ดีนัก การนั่งสมาธิเวลานานต้องใช้กำลังกายมาก ดังนั้น การบรรยายธรรมของอาจารย์จิงชิงต้องหยุดชะงักบ่อยครั้ง ต้องรอจนท่านหายดีขึ้นค่อยดำเนินการต่อ หลังผ่านการบรรยายธรรมมาตลอดช่วงเช้า สภาพร่างกายของอาจารย์คงอินดูไม่ดีนัก แม้แต่ลมหายใจยังเร่งร้อนมากขึ้น อาจารย์จิงชิงจึงพนมมือ กล่าวว่า นะโมอมิตาภะ อาจารย์คงอินดูเหน็ดเหนื่อยไม่น้อย เช้าวันนี้เราพอแค่นี้ อาจารย์คงอินกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ ดูสถานการณ์ก่อนค่อยฟังบรรยายต่อตอนบ่าย อาจารย์คงอินกำหมัดแน่น โบกมืออย่างไม่เต็มใจ รีบพูดกับเขาพร้อมรอยยิ้มเป็นภาษาจีนอย่างคล่องแคล่ว อาจารย์จิงชิง ฉันระยะหลัง รู้สึกเวลาของตนเองใกล้หมด เกรงคงเหลือเวลาไม่มากนัก ชาวจีนโบราณมีคำกล่าวไว้ เช้าบรรลุธรรม ค่ำตายด้วยความยินดี ความเข้าใจในธรรมของอาจารย์จิงชิงลึกซึ้งที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบในรอบร้อยปี ดังนั้นก่อนจะจากไป ฉันรับฟังได้มากเท่าใด ก็รับฟังมากเท่านั้น อาจารย์จิงชิงโปรดกรุณาเอื้อเฟื้อชี้แนะด้วย จิงชิงอดไม่ได้ต้องถอนหายใจ ความเฉยชาต่อชีวิตความเป็นตายของอาจารย์คงอินน่าชื่นชมยิ่งนัก เช่นนั้นพวกเราไปต่อกันเถอะ เวลานี้ลินหวานเออมาถึงทางเข้าวัดคินคาคุจิ พบป้ายห้ามเข้า เหตุผลบนป้ายระบุไว้ ปิดบูรณะไม่มีกำหนด มีภิกษุหลายรูปเฝ้าประตูทางเข้า ให้คำแนะนำผู้ท่องเที่ยวผู้มาเยือนให้กลับไปด้วยความอดทน เมื่อลินหวานเออสาวน้อยอายุเยาว์เดินเข้ามา สามเณรรูปหนึ่งเดินเข้ามาตามปกติ กล่าวว่า อมิตาภพุทธ อุบาสิกาท่านนี้ วัดคินคาคุจิกำลังปิดปรับปรุง ไม่เปิดให้บริการแก่สาธารณชนชั่วคราว ลินหวานเออยิ้มหวาน กล่าวว่า สวัสดี ฉันต้องการพบอาจารย์คงอิน สามเณรผู้นั้นส่ายหน้า กล่าวว่า อาจารย์คงอินไม่พบคนนอกมานาน เชิญกลับไปเถอะ อาจารย์คงอินเป็นภิกษุมีชื่อเสียงมากที่สุดในญี่ปุ่น เป็นบุคคลสำคัญในพุทธศาสนาของญี่ปุ่น ชาวพุทธผู้เคร่งศาสนาจำนวนมากหวังจะมีโอกาสได้พบอาจารย์คงอินด้วยตนเองสักครั้ง มีเป็นจำนวนมากทุกวันหน้าประตูวัด พวกเขาคุ้นเคยเรื่องนี้อย่างดี ลินหวานเออทราบบุคคลลึกลับที่ตนเองตามหาอาจซ่อนตัวที่นี่ต้องระมัดระวังตัวให้ดี อาจมีสายสืบแฝงตัวสังเกตการเงียบๆอยู่ด้านข้าง ดังนั้นเธอไม่แสดงออร่าใดออกมา เพียงแต่ยิ้มแย้มอ่อนหวาน กล่าวว่า พูดตามตรง บรรพบุรุษของฉันมีความเกี่ยวข้องกับท่านคงอิน ครั้งนี้ฉันมาที่นี่ตามคำสั่งของผู้อาวุโสในครอบครัวให้มาพบท่าน ท่านอาจารย์ช่วยฝากข้อความถึงท่านคงอิน แค่บอกท่านว่า โชเฮคุณหนูมาแล้ว ท่านจะเข้าใจเอง